ส่วนเหตุการณ์นี้นะเจ้าหน้าที่ทีแรกได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้หญิงถูกมอมยาในรีสอร์ท ก็เป็นห่วงก็เลยรีบไปตรวจสอบนะฮะ ปรากฏที่ไหนได้ฮะผู้หญิงคนนี้ เมาควันกัญชานะครับโดยเหตุการณ์นี้ฮะพนักงานของรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะอยู่ริมขอบอ่างมาบประชันตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีได้แจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ย มีลูกค้าผู้หญิงนะน่าจะโดนมอมยามา
ค่ะ
ดูอาการผิดปกติแล้วนะครับทีนี้พอไปที่เกิดเหตุนะตรวจสอบดูนะ ไปเจอนางสาวมินทราเนี่ยอายุ36อยู่ในการมึนงงพูดจาวกไปวนมานะครับ เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเธอไปดื่มที่ร้านของเพื่อน นะระหว่างอยู่ในร้านเนี่ยมีคนดูดกัญชา เธอก็เลยแบบรับ ควันกัญชาเข้าไปเต็มๆพอกลับมาที่พักมันมีอาการออกก็คือว่าเนี่ยมีอาการมือเท้าชามึนหัวมึนงงก็เลยตะโกนให้คนเนี่ยเข้ามาช่วยนะฮะ ส่วน คนที่โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเธอถูกมอมยาแต่ไม่ใช่ฮะ ไม่ได้โดนมอมยาแต่อย่างใดนะฮะแต่เมาควันกัญชาเขาเรียกควันมือสองเนี่ยนะฮะ อ่ะก็พาไปโรงพยาบาลก่อนนะ
ครับ
คนที่แพ้คนที่เมาเนี่ยเขาก็แพ้จริง
ใช่ครับ มาต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีเขาบอกว่าชายวัย 47 ปีเนี่ยถูกเจ้าหนี้นอกระบบนี่ข่มขู่ นะครับหลังจากที่เขาไปกู้ยืมเงินมาแต่ว่าส่งหนี้ก็ไม่ตรงตามเวลา ไอ้การข่มขู่นี่บอกว่าจะพาตำรวจเนี่ยนะครับมาทวงหนี้ด้วยเขาก็เลยได้เกิดความไม่ปลอดภัยก็เลยเนี่ยต้องมาร้องกับสื่อว่าอย่างนั้น
ครับ
และก็ที่สำคัญนะครับเนี่ยคนคนนี้ชื่อว่านายเอนะไปร้องกับดร.แก้ว นี่นะฮะ บอกว่าตัวเขาเนี่ยทำอาชีพธุรกิจค้าขาย แต่ว่าที่ผ่านมาก็สภาพเงินมันไม่โฟลว์มันติดขัดก็เลยไปกู้ยืมเงินจากคนที่ชื่อมาร์กี้เนี่ยกู้มาทั้งหมดที่ 30,000 บาท และก็ตกลงกันว่าจะส่งรายวันวันละ 1,500 บาทจำนวน 24 วันดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 6,000 บาทว่าอย่างนั้น ต้องส่งดอกก่อนเที่ยงนะตกลงกัน ทีนี้เอาเงินเนี่ยมาค้าขายบางวันมันก็ขายของได้บางวันก็ขายของไม่ได้ตามเป้านะครับก็ทำให้มีปัญหาเนี่ยส่งไม่ตรงเวลาต่อมาในมาร์กี้เจ้าหนี้เนี่ยเริ่มมีคำพูดข่มขู่และก็ส่งสติกเกอร์มาป่วนเขาและก็โทรมาไม่หยุดเลย พูดจาข่มขู่บอกว่าจะมาหาที่บ้านไอ้มาเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ขู่ว่าบอกว่าจะพาตำรวจเนี่ยมาด้วยก็เลยทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวเหมือนกำลังถูกคุกคามว่าอย่างนั้น ที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาก็พยายามพูดคุยเจรจาขอผ่อนผันเป็นรายเดือนจนกว่าจะหมดเพราะว่าส่งดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นรายวันวันละ 1,500 บาทมันไม่ไหวแต่ว่าทางเจ้าหนี้ไม่ยอมก็เลยมาร้องให้ดร.แก้วเนี่ยมาช่วยฟังเสียงที่ผู้ร้องเรียนฮะ
เราทำธุรกิจค้าขายมันโทรมาโทรมาโทรมา
โทรมาแบบไหน
โทรมาแบบว่าเฮ้ยต้องส่งนะไม่นั่นนะมีข้อความแบบว่าหรือจะให้ผมเข้าไปหาคุณที่บ้าน
เชิงข่มขู่เราใช่ไหม
ซึ่ง ใช่ครับ
ข่มขู่หรือไม่ข่มขู่ดีๆข่มขู่เลยใช่ไหม
ข่มขู่ข่มขู่ข่มขู่ครับในมุมผมมองว่าข่มขู่แล้วถ้าจะเข้ามาหาผมที่บ้านเนี่ย
ในมุมเรา จะมาที่บ้าน
เพราะที่บ้านผมว่ามีคุณแม่อยู่
มันมีกฎหมายไหมไม่ไปทวงกันถึงบ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีถูกป่ะ
ครับ อยากบอกว่า
กลัวแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วครับ
กลัวป่ะ
กลัวครับผมกลัวแล้วผม
อย่าทำอะไรครอบครัวเราเลยเนาะ
อย่าทำอะไรกับครอบครัวผมอย่าทำอะไร คือให้ผมได้หายใจอ่ะผมใช้หนี้แน่ๆขอผมหายใจอย่างเดียวครับ
นี่นะฮะก็มาร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่ากู้เงินมา 30,000 บาท นี่นะฮะต้องส่งรายวันนะวันละ
ครับ
1,500 บาทว่าอย่างนั้น
อืม
ดร.แก้วก็บอกว่าเดี๋ยวโทรไปสิก็ยกโทรศัพท์นี่โทรไปหานายมาร์กี้ก็คุยนะก็บอกว่าเนี่ยไม่เคยข่มขู่นะและก็ยืนยันว่าปล่อยเงินกู้ไม่ผิดกฎหมายนะ
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่
นี่โทรไปเลยต่อหน้าสื่อเนี่ย
นี่โทรไปเลยโทรไปคุยเลยนะครับเนี่ยปลายสายมาร์กี้ก็บอกว่าไม่เคยข่มขู่และก็ยืนยันว่าปล่อยเงินกู้ไม่ผิดกฎหมาย
เออ ครับ
ซึ่งดร.แก้วก็ได้เจรจาขอให้ลูกหนี้เนี่ยผ่อนจ่ายเดือนผ่อนจ่ายหน่อยเดือนละ 2,000 นะครับแต่ว่ามาร์กี้ไม่ยอมนะแล้วก็ยืนยันว่าหากไม่ได้เงินนะก็จะเดินเข้ามาทวงหนี้อยู่เหมือนเดิม
อืม เดี๋ยวลองฟังช่วงนี้หน่อย
ลองฟังเสียงหน่อยฮะ
ครับ
ไม่มีปัญหาแล้วครับ
เอาตรงๆนะพี่มันจากวันละ1,500มาเป็นเดือนละ2,000เนี่ยมันก็ต่างกันเยอะพี่
แต่เรามีสิทธิ์อะไรไปข่มขู่เขาอะ
ผมขู่อะไรพี่ไหนพี่พูดสิ
แล้วเรามีสิทธิ์อะไรที่จะไปทวงหนี้เขาที่บ้านกฎหมายให้เราไว้เหรอ มันบอกไว้เหรอว่าไปทวงหนี้ที่บ้านได้อะ
กฎหมายไม่ได้ให้ไว้ครับแต่ตอนผมทำสัญญากันนะอัดคลิป มันจะผิดกฎหมายตรงไหนพี่ถ้าเกิดผมเอาตำรวจ เข้าไปทวงหนี้กันเนี่ยนะ
นี่นะครับเบื้องต้นดร.แก้วก็จะพาลูกหนี้ไปที่โรงพักบางกรวยในเพื่อเจรจากับเจ้าหนี้ในวันอังคารนะ27นะครับก็คือวันนี้
ครับ
ใช่ไหมวันนี้ก็จะเจรจากันอีกที
ใช่ ครับ
ครับ
ต่อที่ธัญบุรี